ไปทางใดก็
เทียนหมีหมี เทียนหมีหมี เทียนนี้นี่วออายนี้
นั่น
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ นั่น พี่น้องป้องปายที่อยู่ทางมณฑลหูเป่ย มณฑลหูนาน มณฑลไหหลำ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงจากหมอลำแบง มัง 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 พี่น้อง
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
โอ้ ญี่ปุ่นก็มีกัน
อาอู
อาโน
โอโมอูอีโต
อิหยังล่ะ
อาลูโก
บอกแล้ว อย่าวาซาบิใส่ไข่ โอ้
โอโมเลนาฮิโย
โอ้ย ว่าไป
นีโนอิอาบา
เออ
นานีนา คือนา
คือ
ว่าจังซั่น
นี่คือญี่ปุ่น ทักทายพี่น้องญี่ปุ่นเด้อ อายิโนโมโตะ ซากุระ
โอ้ ผงชูรสเด่น
นัวขนาด
อายิโนโมโตะ
บ้านนี้ พูดไปทางฝุ่นบัด
ทางไหนบัดนี้
อวยพรให้พี่น้องทางอัน
ดึงดืดบ่ ประเทศดึงดืดบ่
ดึงดืด ดึงดืด
โอ้ย สิบ่ได้แล่นขึ้นกกไม้กกไร่โพนนั่นโพนนี่ไล่หากัน
เอาเนยทาใส่ไข่ออก เอาเนยใส่ไข่ออก
นี่คือดินแดนภารตะ เป็นแหล่งกำเนิดของตำนานรัก ท้าวครูนางอั้ว
เดี๋ยวแก้วบองใส่เนยใส่ไข่ออก
อาจารย์
นี่นาข้าวฟ้า นาข้าวฟ้า
นี่ก็ฮีติ
เอ้ย นี่มีเงินมายืมแน่ติ อีนี่ก็น่าคือ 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 อีนี่น่าคือเห็นอยู่ไสน้อ
ไอ้นึก ไอ้นึก ไอ้นึก
นึก
ไอ้นึก
นึกว่า
นึกบ่ทันได้ออก
โอ้ ใคร
เอานึก
โอ้ เราไปได้ทุกหม่องนี้เนาะ
อ้าว สุดยอด ลำมาหลายประเทศเนาะ ลำมาหลายประเทศ
นักตั้ง
โดยเฉพาะที่เจ้าเข้าไปปีนั้นไหม อเมริกาน่ะไหม
อเมริกา
เขาติดมาให้เขาวางเลยของหมอลำเลียง
โว้ เย่ เย่ มาเอาเนี่ย ว้าว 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 เย่ เย่ มามักหลายเด้เมื่อฟังหมอลำ
นั่น อย่าไปหาร้องหมอลำให้เพิ่นฟัง
เป็นหมอลำบ่มักอ้ายที่งามคำ โอ้ยแม่คนงามมาฟังหมอลำ โอละนอ
ว่าแล้ว แต่งไทยออกมาสิ
บอกได้อย่าสเต็กไข่อ้อยมา
ฝรั่งกินเหล้าขาวนี่เนาะ
เพิ่นว่าไวน์ ไวน์ที่เพิ่นว่า
เพิ่นสิไวน์ที่เพิ่นว่า
บ่แม่น บ่แม่นเหล้าขาว
ไวน์วิสกี้
วอดก้า
เออ เพิ่นว่า
วอดก้า
แต่ว่า
มันลืมข้าวที่ไหน
หนาวบ้านเพิ่น
แต่ว่าสันเมามาแล้ว แต่ว่ายี่ห้อ
มันหนาวเลย บ่มีเวลาเกี่ยวข้าว บ่มีเวลาเฮ็ดนาคือบ้านเฮา มันหนาวแฮง
ขอเพลงหน่อยแน่ เพลงประจำตัว
เฮ็ดขนมปังกิน
ไปขี่เสนาให้อ้ายได้ไหม
เออ แม่น แม่น แม่นเนาะ
ขี่เสนาให้อ้าย เอา
เอามาลูกอาจารย์
ติดต่อไปหาผู้สาวงามเด้อ ไปขี่เสนาให้อ้ายแน่
ไปอุจจาระ
โอ้ โอ้ เนาะ
ไปเว้าออกสื่อบ่ได้เด้เนาะ
อุจจาระ
สวยขนาดนี้ไปอุจจาระใส่ที่นาให้พี่หน่อย
สวยขนาดนี้ไปอุจจาระใส่นาให้พี่หน่อยนะหนู
<laughs>
โอ้ย จะเป็นเว้าม่วนครับ
นามันเอิ้นว่าหยังนา
เอ้า มันก็สิมารยาทปานนั้นเนาะ ก็นาซื่อๆ นี่แหละครับ ครับ ครับคุณพี่
เจ้าเดียวมันฟาร์มเมอร์สินะ
เอาดนตรีมา
โอ้ ฟาร์มเมอร์
ไปขี่เสนาให้อ้ายสาลา สวยปานนางฟ้ามาใหญ่ยางกาย อ้ายมาพบเห็น แล้วใจละลาย เจ้าเดินทางกายสายตาซ่อนแลน ไปขี่ใส่นาให้อ้ายสาก่อน นาลุ่มนาดอนก็คือสิงาม สีดฝุ่นสาวปุ๋ย อยู่ไสก็ตาม บ่คือคนงามมาขี่ใส่นา สวยปานนางฟ้า อ้ายบ่กล้าเว้า คำฮักต่อเจ้าอยากอายเจ้าของ กะฮู้โตดี มีค่าสำรอง เจ้านั้นดังทอง อ้ายแค่ก้อนดิน ไปขี่ใส่นาให้อ้ายสา น้อง
เต็มอาญาแล้วนะ
ให้งามสู่หม่องคือเจ้าผู้ดี เป็นตาอ่อนซ้อน งามงอนอีหลี อยากได้ผู้เนี้ยไปขี่ใส่นา
พ่อใหญ่เอาไปหน้า ผู้ใดบ่ขี่ใส่นากูแล้ว
โอ้ย จบๆ จังเจ้า ผู้ดีจังเจ้า บ่มีแฟนอ้ายบ่เสีย ตั้งแต่เจ้าใส่เสื้อยังซ่อนอยู่ในนั่นเด้อีหล่า
เออ
จังมันงามเป็นจังมันผู้ดีแท้น้อ ไปอุจจาระใส่นาให้แน่ หรือสิปัสสาวะใส่พร้อมก็ได้
อีหล่าเอ้ย อย่ากินซุปเผ็ดกระด้างเด้อมื้อนั้น
สวยปานนางฟ้า อ้ายบ่กล้าเว้า คำฮักต่อเจ้า อยากอายเจ้าของ กะฮู้โตดี มีค่าสำรอง เจ้านั้นดังทอง อ้ายแค่ก้อนดิน ไปขี่ใส่นาให้อ้ายสาน้อง เจ้าแน่ ให้งามสู่หม่องคือเจ้าผู้ดี เป็นตาอ่อนซ้อนงามงอนอีหลี อยากได้ผู้เนี้ยไปขี่ใส่นา
แมงวัน แมงวันคือสิหลาย
เป็นตาอ่อนซ้อนงามงอนอีหลี อยากได้ผู้เนี้ยไปขี่ใส่นา
ไปขี่ใส่นา ไปขี่ใส่นา อ้ายนะเด้อ โอ้ คันมีสร้อยก็สิหัก
เออ
ไปขี่ให้แน่ ไปขี่ให้แน่
มีสร้อยมีหยัง
ไปขี่